เอาแล้วนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองใน Map Doors นะครับผมก็สำหรับ Doors ในวันนี้นะครับพี่ไม่ได้จะมาผ่านด่านร้อยหรือไปหา secret ลับอะไรนะครับพี่แค่จะมาทำ achievement นะครับเป็น achievement นี้เลยครับผมก็คือการใช้ไม้กางเขนครับกับสัตว์ประหลาดหลายๆตัวนะครับผม และมีอีก achievement หนึ่งนะครับที่พี่จะทำในวันนี้นะ อันดับแรก achievement ที่พี่จะทำนะมันมีอยู่สามอย่างที่ตอนนี้พี่อยากทำก็คือ อ่าใช้ไม้กางเขนกับสัตว์ประหลาดทุกตัวนะครับและสอง donate ให้กับ เจฟนะครับผมคนขายของนะครับผม ก็ถ้า donate แล้วนะเราก็จะได้ achievement นี้นะครับผมเพราะฉะนั้นพี่จะทำ achievement นี้และ อันสุดท้ายครับทุกๆคลิปนะพี่อ่ะจะพยายามผ่านไปถึงด่านร้อยให้ได้นะครับผมสำหรับในคลิปนี้ครับถ้าใครอยากรู้ว่าพี่จะใช้ไม้กางเขนใส่ตัวอะไรและ พี่จะผ่านด่านร้อยหรือไม่นะครับผมมาดูกันนะครับว่าพี่จะสามารถไปได้ไหมครับมาเราไปดูกันดีกว่าครับ โอเคครับในเมื่อเรามาถึงแล้วนะพี่จะซื้อที่สะเดาะกุญแจนะเพื่อลดระยะเวลาในการที่พี่จะต้องผ่านด่านแต่ละด่านนะครับผมมา เราไปกันเลยครับก็สำหรับ ด่านพวกนี้นะผมพี่อาจจะตัดเป็นบางช็อตนะครับที่ให้ทุกคนดูนะเพราะว่าพี่ต้องไล่เก็บเงินด้วยนะครับแล้วก็ต้องหลบพวก monster เหล่าสัตว์ประหลาดต่างๆนะครับ สำหรับ การที่พี่จะผ่านไปเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากเลยเพราะว่า Doors อัปเดตใหม่นะผม figure นะครับเปลี่ยนไปเยอะมากเพราะพี่เคยเล่นด่านร้อยแล้วคือพี่ยังไม่ทันหันเลยพี่ตายเลยนะครับคือพี่ก็ไม่รู้จะผ่านยังไง ใช่พี่ไม่รู้จะผ่านยังไง ตอนนั้นน่าจะติด bug นะครับอยู่ดีพี่ตายเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า part ที่เท่าไหร่นะพี่จะสามารถผ่านได้นะ แล้วก็ถ้าเห็นห้องแบบนี้ครับเรามีโอกาสเข้าไปได้นะแล้วก็ อาจจะมีของให้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีกล่องด้วยนะพี่จะทำคลิปแยกอีกทีนะผมสำหรับพวก ของพวกนี้นะครับ มาครับ มาเดี๋ยวเราก็หาเงินไปเรื่อยๆนะครับผมหาเงินเก็บเงิน ไม่มีเงินเลย มีเงินไหมไม่มี โอเคครับแล้วก็ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะต้องฟังเสียงให้มากขึ้นนะครับเพราะว่า Ambush ตอนที่ Ambush จะมานะครับจะไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ Ambush จะโผล่มาแบบไม่ให้ทันตั้งตัวนะครับ แล้วก็ยังมีรัดนะครับที่ไฟกระพริบแบบ ถึงจะกระพริบแบบหลังจากที่ ประตูเปิดไปนานแล้วนะครับรัดก็มีโอกาสมานะครับผม มา อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนควรจะรู้ไว้นะอุ้ยได้ไฟแช็กด้วย มาครับผมเราขึ้นไปห้องด้านบนกันนะ มีอะไรไหมเนี่ยครับโอกาสที่จะเปิดแล้วเจอกล่องแบบนี้ก็มีนะครับผมพอเปิดปุ๊บ เราก็จะมีโอกาสเจอเหรียญเจอของนะครับหลายๆอย่างนะเนี่ยเงินพี่ครบแล้ว ไปเราเดี๋ยวเราจะ speedrun กันเลยครับ มา speedrun สิบสอง อ่าแต่ว่าพี่ก็ยังอยาก เดินเข้าไปอยู่ดีเพราะมันมีโอกาสมีของนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติ อ่าถ้าสมมุตินะครับมันมีกล่องแบบนี้แล้วมันมีขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแปลว่าเราต้องใช้ lockpick ในการเปิดครับ นี่แล้วเราก็มีโอกาสได้ lockpick คืนนะครับแล้วก็ได้เงินได้ไฟแช็กไฟฉายถ่านไฟฉายนะครับได้เยอะมากเลยนะครับโอกาส เนี่ยครับไฟกระพริบแล้วมาเตรียมตัวเข้าตู้เลยครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง มาครับ เรียบร้อยฮะลัดผ่านไปแล้วไป โอเคครับอันนี้ประตูบานที่สิบสี่นะครับแล้วก็พออัปเดตใหม่เข้ามานะครับทุกคนมันจะมีประตูหลอกด้วยนี่ไงถ้าเข้าไปประตูหลอกนะครับเราจะเจอ jump scare ที่น่ากลัวนะพี่จะไม่ spoil นะเมื่อกี้สิบสี่ครับเราไปสิบห้านะครับผม ไปสิบห้า มาครับผม ต่อไปอุ๊ยอะไรอุ๊ยเปิดไม่ได้เสียดาย สิบหกครับ มา speedrun Cutscene นะ เป็น cutscene ใหม่นะผมสำหรับซีกนะ พี่แอบมาเล่นก่อนน้องน้องๆแล้ว แอบมาเล่นก่อนอัดคลิปนะ แต่ก็แพ้ฮะ ไปครับ ซีกนะผมยังใช้พลังเดิมๆอยู่นะครับ ก็ ยังพอสู้ได้นะครับผม มาสี่สิบครับ สี่เอ็ดครับ สี่สองครับ มา สี่สามฮะ โอเคครับ let's go ฮะ let's go มาครับผม สี่สิบสี่นะครับ เจอกุญแจแล้วไปไปกันเลยครับ เหมือนพี่แฮกแมปเลยอะอยู่ดีเจอกุญแจ ไปครับผมสี่สิบ ห้า สี่หกครับ ต่อไปสี่สิบเจ็ดนะฮะ สี่สิบเจ็ดนะครับ พูด เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ <laughs> ใจหายหมด เมื่อกี้กริชนะครับผมอ่ากิจนะครับ เปลี่ยนจากที่จะมาตอนที่ คือ อ่า พี่พูดไงดี กิจนะครับ จากเปลี่ยนนะครับผมจากตอนที่สมมุติ อ่า เราช้ากว่าเพื่อนใช่ไหม แล้วกิจก็จะพามา เพราะว่ากลัวเราเหงานะครับ <laughs> กลัวเราแบบเออกลัวอะไรอย่างงี้แบบกลัวผีจังเลยอะไรอย่างงี้นะครับ กิจจะพาเรามานะครับผม แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับ กิจนั้นจะพาเรามาก็ต่อเมื่อเราเปิดประตูแล้วห้องโหลดไม่ทันนะครับ กิจก็จะมานั่นเองนะครับ ก็ คือต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แบบเร็วๆเลยอะ โอเคครับมา Figure นะครับ ด่านนี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับ เอฟเฟกต์แบบนารูโตะ โอเค ไปครับผม ตอนแรกก็พอเดินได้นะครับ แล้วก็ค่อยมากดย่องก็ได้นะครับ พี่เริ่มมีสูตรในการสู้กับ Figure ในด่านแบบนี้แล้วนะครับ พี่ก็ไม่ค่อยกลัวละ โอเคครับ มา มาครับ มา Figure เหรอ ง่ายๆไม่ยากหรอก ครับ Figure อยู่ด้านบนนะ เดินลงทางไหนเอ่ย โอเคครับผมเดินลงแล้วบิดนะเพราะฉะนั้น เราก็มานั่งหาหนังสือกันนะ โอเคครับ นี่ไงเจอแล้วหนังสือสีฟ้านะ มาครับเราก็นั่งหาไป ไม่มีนะ เดี๋ยวรอ Figure ไปก่อนนะครับผม ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับผมฝั่งนี้นะพี่เจอแค่สองเล่มเท่านั้นนะครับ โอเคครับไปไปกันต่อ มาครับฝั่งนี้ก็ไม่มีหรอ โอ้โอ อ๋อ Figure อยู่ด้านบนครับพี่วิ่งเลย ถ้ามันอยู่ด้านบนนะพี่พร้อมวิ่งเสมอย่องครับ พี่รู้สูตรอยู่นะว่าถ้าพี่ได้ยินเสียงเท้าเนี่ยพี่ก็ จะพยายามหยุดนิ่งอยู่กับที่นะ โอเคครับผมแล้วก็ Figure นะครับมีโอกาสที่จะเดินมาตรงนี้แล้วนะไม่เหมือนกับตอนนู้นที่ไก่กาอาราเล่แล้วนะรหัสนะครับคือหกเจ็ดนะที่เหลือพี่ยังไม่รู้นะ ยกเว้นสี่เหลี่ยมนะครับคือหกเจ็ดหกนะครับผมแต่ว่ายังมีก่อนหกหนึ่งอันนะอุ้ย รหัสเราก็รู้เยอะนะเนี่ย มาครับเรารอ Figure ขึ้นกันนะถ้า Figure ขึ้นแล้วเดี๋ยวพี่จะรีบเดินไปนะ โอเคครับดูเหมือนจะไม่ขึ้นง่ายๆนะ กินวิตามินแล้ววิ่งกันเลย อู้ แล้วพี่จะกินวิตามินเพื่อ ตรงนั้นก็มีตู้ โอเคครับอย่างน้อยนะพี่ก็จะมาแอบก่อนเพราะพี่ไม่ถนัดเล่นเกมหัวใจมากนะพี่ก็แบบรีบวิ่งมาแอบตรงจุดที่ Figure ไม่รู้นะ จุดที่ Figure ไม่ค่อยหา Figure อยู่ไหน โอเคครับมันอยู่ไกล โอ้มันอยู่ด้านบน โอเคครับ ป้าเราขึ้นไปด้านบนกัน เมื่อกี้มาเห็นเป่ง โอเคครับไป let's go เจออุ๊ยหนึ่งเล่ม สองเล่มนะ Figure มันจะมาหาพี่ไหม พี่แอบผิดที่ด้วยอ่ะ พี่ต้องแอบหลังเก้าอี้อย่างนี้ รหัสนะครับ เดี๋ยวพี่เช็ครหัสก่อนนะ ตอนนี้นะครับ รหัสคือหก เจ็ด ศูนย์ หก นะผมหกเจ็ดศูนย์หกนะ ปาฟิกเกอร์ลงไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราก็วิ่งเลยวิ่งเล่นเลย หกเจ็ด ขอโทษด้วยนะ เมื่อกี้โทรศัพท์พี่ค้างนะครับผม ก็โทรศัพท์พี่มันก็จะมีกระตุกกระตุกแบบนี้แหละครับ ไม่ต้องใส่ใจนะ มา รหัสคือหกเจ็ดศูนย์หกหนึ่งครับไปเดี๋ยวเราออกกันเลย หก เจ็ด ศูนย์ เสียง มันสั่น หน้าจอพี่สั่นโอ้ฟิกเกอร์มา เกือบแล้ว เมื่อกี้คือเสียงมันบั๊กนะครับ ก็เลยไม่ได้ยินเสียงเท้าฟิกเกอร์แล้วนะ มาครับหกเจ็ดศูนย์หกหนึ่งครับป่ะ let's go ครับ มาเรารอดแล้วนะป่ะ มาครับ และห้องนี้นะครับ ก็คือ ห้องที่ พี่จะซื้อของได้นะครับ มา ก็คือวิธีการได้ achievement นะครับผม เราจะต้อง donate จนกระปุกเต็มก่อนนะครับผม มา เรา donate กันดีกว่า เรียบร้อยครับ เราได้ achievement please donate แล้วนะครับผม มาครับ ต่อไปที่พี่จะซื้อนะฮะ เงินพี่เหลือนะครับ แน่นอนว่าพี่จะต้องซื้อไฟฉายนะครับผม โอเค ของเต็มแล้วครับ ไป ไปกัน ต่อไปห้องห้าสามครับ มา achievement ต่อไปที่พี่ต้อง มาละ achievement ต่อไปที่พี่ต้องการนะผมก็คือการที่พี่จะผ่านด่านร้อย เพราะฉะนั้นพี่จะไปต่อนะครับ มาฟังเสียงก่อนนะ รัดมาไหมอะ มาไหม เหมือนไม่มานะ โอเคครับ ไม่น่ามา มาครับห้าสิบห้าฮะ โอ้โห ไฟกระพริบ ห้าเจ็ดเตรียมตัวเข้าตู้ครับ ไม่น่ามา ห้าแปดครับ ต่อไปเป็นห้าเก้านะ วันนี้หกสิบไม่ใช่ฮะ มาครับห้าเก้า โอเคครับ หกสิบแล้ว ด้วยไปกับพี่ฮะ มาไหม มาไหมอะ ไม่น่ามาฮะ ครับหกเอ็ดนะห้องมืดลงไปหา ไฟกระพริบครับเมื่อกี้เห็นอยู่เพราะฉะนั้นพี่จะยังไม่ขึ้นนะเพราะเห็นไฟกระพริบนะ นะครับผมเราก็ พยายามหา สิ่งสิ่งนั้น นั่นก็คือ ความหวังและความฝัน ไม่มี โอเคครับไม่มีไม่มี โอ้โหแย่แล้วไฟแช็กพี่เหลือน้อยแล้วอ่ะ นะครับ รัฐน่าจะไม่มาแล้วครับขนาดนี้ นะครับไฟที่หมดแล้ว อุ้ย ตกใจหมด มันอยู่ไหนอะ ไม่ไม่มีแล้วเอาแย่ละ ก็ดูเหมือนว่าพี่ต้องกลับไปห้องเมื่อกี้นะ เนี่ยเนี่ยพี่ต้องมาห้องนี้นะพอดีห้องมันเชื่อมกัน มันอยู่ไหนนี่ไงโอ้โหอยู่ใกล้มากแต่พี่หาไม่เจอขอบคุณพระเจ้าปะเราไปกันต่อดีกว่าครับ มาครับเราไปกันต่อนะ ห้องต่อไปนะห้องที่หกสิบสอง นะครับ เงินที่เหลือเฟือมากเลยสี่ร้อยสิบห้าบาท ไปเราไปกันต่อดีกว่า มาครับผมหกสิบสามนะไฟกระพริบครับเตรียมตัวเข้าตู้เลย มาเข้าตู้แล้ว ครับผมมาเราก็ไปกันต่อเลยนะ มาครับหกสิบห้าแล้ว ต่อไปครับหกสิบหกครับ ไฟกระพริบไม่ต้องกลัวครับห้องนี้ไม่มีอะไรอยู่แล้ว แล้วก็กุญแจหัวกะโหลกนะครับใช้กับตรงนี้ได้เลยนะมา ใช้ครับเรียบร้อย แล้วห้องนี้นะครับผม เราก็มีโอกาสได้เงินกองโตด้วยนะครับ คือพี่ก็ได้เงินเยอะมากเลยนะแล้วถ้าเราคุยกับต้นไม้อันนี้นะครับเลือดเราจะเพิ่มแบบจนกว่าจะจบเกมเลยครับจนกว่าเราจะตายเลยครับ อุ้ยเฮ้ยเร็วมาก พี่จะเจอซีกแล้วอ่ะเออเดี๋ยวนะห้องห้องเมื่อกี้ห้องอะไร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  แย่แล้วทุกคน ตอนนี้ พี่ไม่รู้ว่าพี่จะไปห้องไหนดี เมื่อกี้ก่อนที่พี่จะเข้ามาไอ้ห้องเนี้ย มันจะต้องเป็นห้องหกหกใช่ไหมแล้วก็หกเจ็ดแปลว่าต่อไปจะต้องเป็นหกแปดแน่นอนอะ แต่ถ้าไม่ใช่ พี่จะใช้ไม้กางเขนเลยนะเพราะว่าพี่ยังไม่มี achievement นี้นะ โอเคครับใช่ครับไป ไปกันต่อฮะ มาครับต่อไปหกเก้าฮะ โอ้จะถึงซีกแล้วอ่ะเน็ตพี่ยังกระตุกอยู่เลยอ่ะ มาครับ ขอแค่ประตูเปิดได้พี่ก็ชนะครับ มา ซีครับผม มาครับไป let's go ครับ ขวาฮะ เอาจริงพี่ก็อยากใช้ไม้กางเขนกับซีอยู่นะแต่ว่าพี่จะเก็บไว้ก่อนนะทุกคนไปเราไปกันต่อครับ มา อุ้ย กลาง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 ตรงกลาง โอเคครับ มา จะชนะซีแล้วครับ มาครับชนะแล้ว ชนะแล้วนะครับผมสี ก็ไม่ยากเลยนะ เนอะ มาครับ มาได้ถ่านไฟฉายเพิ่มนะครับ ไป ห้องที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับผม มาต่อไปห้องที่เจ็ดสิบแปดนะ ไฟกระพริบนะน่าจะเป็นการกระพริบหลอกนะครับไม่น่ามีอะไร เนอะ มาครับ ไปเราไปกันต่อนะครับผม ก็ ต่อไปนะครับอ่า นี่ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนกับรูปนี้นะครับ มาครับ มาเรามาเปลี่ยนกับรูปตรงนี้ก่อนนะ ห้องที่เจ็ดสิบเก้าอุ้ยเขาครับ มาเลยฮะจังหวะดีเลยครับ พี่จะใช้กับเฮานะจังหวะนี้ ไม้กางเขนนะพี่จะใช้กับเฮาเลยครับมาเฮา โดนตรึงอยู่ไหนอะอยู่นี่ไง เรียบร้อย ทูสเต็ปอะเฮ มาครับเดี๋ยวพี่ขอเบาเสียงนิดนึงนะเสียงมันดังไปนะโอเคครับอุ้ยว้ามางี้เลยเหรอสุดยอด โอเคครับไปเราไปกันต่อดีกว่า ห้องที่แปดสิบเอ็ดฮะ ไฟกระพริบครับ มาไหม ดูเหมือนจะไม่มานะครับ แปดสองครับ ป่ะ ห้องที่แปดสามอะไฟกระพริบอีกแล้วครับ อุ้ยเกือบตาย มาผมต่อไปห้องแปดสี่ฮะ แปดห้าครับ ไป speedrun เลยครับ มาครับ แปดสิบ หกนะครับผม แปดเจ็ดครับ ไฟกระพริบอีกแล้ว มาละ โหช่วงนี้รัดน้ำมาเร็วมากเลยครับ มาครับผมแปดเก้าฮะ เอ้ยอันนี้แปดเก้าเหรอพี่ดูผิดนะและทุกคนครับถ้าเราไม่มีเทียนนะเราดูจากการที่ฟ้าแลบนะผมถ้าฟ้าแลบแปลว่ารัดจะมานะครับไป พี่ได้ยินเสียงบางอย่างแต่ เนี่ย คิดไปเองแหละ มันเงียบต่อไปนะ เป็น eyes นะครับผม เพราะฉะนั้นเราอย่ามองหน้ามันก็พอ ไปครับ เราแค่หลบนะ ต่อจากนี้จะมีมีแต่ห้องมืดนะ เพราะฉะนั้นพี่จะเปิดไฟฉาย ถ้าไฟกระพริบ เอ้ย ถ้าสมมติฟ้าแลบนะ พี่จะเตรียมตัวเข้าตู้เลย เข้าอีกครับ แล้วก็ต้องดูกับดักด้วยฮะ มา เตรียมตัวเข้าตู้เลยครับ โอเคครับ ดูเหมือนจะไม่มานะ มา เรียบร้อยครับพี่ตาย เพราะว่าเมื่อกี้พี่น่าจะรออีกสักนิดหนึ่งนะครับ พี่รีบไป เรียบร้อยครับ รัดฆ่าพี่ละ โอเคครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ครับ พี่ตายเพราะรัชนะครับผม เพราะว่าพี่รีบนะ ก็เดี๋ยวพี่ทุกคนก็น่าจะต้องรอสักหนึ่งนาทีนะ ถ้าเห็นไฟกระพริบนะ มา สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์นะครับ แล้วก็กระดิ่งด้วย ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ สวัสดีครับผม